คุยกันวันเสาร์ช่วง saturdaytalk
ช่วง Saturday Talk วันนี้นะคะ เราจะมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นศิลปะจากเศษเหล็กไร้ค่าเนี่ยนะคะ จับ Idea มาทำเป็นของเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านค่ะ วันนี้เราต้องบอกว่าเรานั่งอยู่กับหญิงเหล็กจริง ๆ ค่ะ คุณพรพรรณ เกียรติภาคภูมิ เจ้าของแบรนด์ปิ่น หรือน้องปิ่นนั่นเอง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แหมหญิงเหล็กคนนี้อยู่อายุยังน้อยเลยนะ
<chuckles>
นะคะ เป็นผู้หญิงมาดูเขาค่อนข้างไม่ไปด้วยกันเลยนะ กับผลิตภัณฑ์ของตัวเองเศษเหล็ก
ค่ะ ค่ะ
สิ่งไร้ค่าแบบนี้ มาเริ่มสนใจการทำงานเหล็กพวกนี้ได้ยังไงคะ
เพราะว่าศิลปนิพนธ์ค่ะ แล้วก็
อืม
เป็นเพราะว่าปิ่นแล้วก็เกิดแล้วก็เติบโตมาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นธุรกิจของครอบครัว
อืม ค่ะ
มันก็เลยซึมซาบมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ในนั้นใช่ไหม่เออ
ใช คือเกิดตื่นนอนก็ได้ยินเสียงเครื่องจักรแล้ว
อืม
กลับบ้านก็ได้ยินเสียงออดคนงานเลิกงาน
อืม อืมอืมอืม
คือมันเหมือนเป็นซึมซับอยู่ในชีวิตอยู่แล้วค่ะ จากนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องทำเรียนศิลปะ ต้องทำศิลปนิพนธ์ เราก็เลยหยิบยกเรื่องใกล้ตัวเอามาทำ
อืม ตอนที่จะทำเนี่ยคิดหัวข้อยากไหม
ยากค่ะคิดอยู่หลายเรื่อง
เออ
แต่ไปๆมาๆสุดท้ายแล้วคืออะไรที่เราเห็นมันอยู่บ่อยๆ ซึมซับมันอยู่ทุกวัน เราก็หยิบสิ่งที่ใกล้ตัวเนี่ยมาทำ
อืม
บางทีเราอาจจะมองข้ามสิ่งที่ใกล้ตัวเกินไป
เพราะเราชิน
ใช่ พอชิน
อืมอืม
แต่เรามองจากความชินตรงเนี้ยให้มันเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เขาเคยเป็นเนี่ย
ค่ะ อืม
ให้มันเกิดสิ่งใหม่ขึ้น มันเลยทำให้เกิดผลงานต่างๆมากมายขึ้นมาได้
อ๋อ นะคะโอ้ดีนะแต่ตอนนั้นทำเหมือนทำเพราะเรียน
ใช่ค่ะ ใช่ ทำเพราะเรียนใช่ค่ะ
เรียนศิลปะ แล้วจากเรียนศิลปะมันกลายมาเป็นธุรกิจได้ยังไงน้องปิ่น
หลังจากเรียนศิลปะเนี่ย ก็มีธุรกิจเป็นของครอบครัวอยู่แล้วแต่ประเด็นนี้คือคุณพ่อเนี่ยก็ทำธุรกิจ
อืม
แต่เราเนี่ยดันมาเรียนศิลปะ
อืม
ซึ่งมันคนละขั้ว แต่
เออ
ใจปิ่นเองก็คิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้ชีวิตเรา balance กันระหว่างสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราควรจะเป็น
อืม
เราก็เลยเอาสองอย่างมาผนวกกัน
คือศิลปะกับธุรกิจครอบครัวนี่แหละอืม
ใช่เลยหาจุดที่มันลงตัวก็คือ
ค่ะ
ทำงานศิลปะไปด้วย
อืม
เราก็พยายามที่จะแสดงผลงาน
อืม
โดยการที่ทำแล้วพยายามที่จะหาพื้นที่ที่จะไปโชว์สินค้า แล้วก็ได้ไปเจอที่องค์กรที่
อืม
TCDC ค่ะ
อา
ใช่ศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบ
ตอนนั้นเข้าไปเป็นยังไงมั่งคะ
ก็ยังเป็นเด็กน้อยมากที่เพิ่งเรียนจบ
เขา เออๆๆ
แล้วก็เหมือนไปคิดว่าเราไปโชว์ผลงานไม่คิดว่าจะขายได้หรือไม่ได้
อืม
แล้วก็
อืม
พอไปเสร็จปุ๊บก็มีการตอบรับที่ดีในขั้นนั้นถือว่าโอเค
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการต่อยอดสินค้า
ค่ะ
คือมีการอบรมเพิ่มเติมต่อ
แสดงว่าเขาช่วยเราต่อ
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นติวเตอร์
อืม
เหมือนเป็นเด็กรุ่นใหม่
อืมๆ
คือโครงการนี้เหมือนกับว่าผลักดันเด็กรุ่นใหม่
อืม
ให้มีอาชีพมากขึ้น หลังจากที่เราเรียนมาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
สุดท้ายเราต้องไปเป็นพนักงานออฟฟิศ แต่ ปิ่นกับคิดตรงกันข้ามว่าถ้าเราเอาเวลา 2-3 ปีไปอยู่ในออฟฟิศ
อืม
แต่สิ่งที่เราควรที่จะกลับมาทำในโรงงานหรือในธุรกิจที่บ้านเนี่ยเรากลับทิ้งไป
อืม
เราน่าจะเอาเวลาช่วงนั้นเนี่ยมาเริ่มต้นกับสิ่งที่เรามีเลยดีกว่า
อืม
มันก็เลยเริ่มมาทำเป็นธุรกิจ
เป็นธุรกิจขึ้นมาแต่วันนี้เราเริ่มมาเป็นเชิงพาณิชย์มากขึ้นเอาการตลาดมาจับใส่มากขึ้นพัฒนาสินค้าให้มันเข้าในไลฟ์สไตล์ของคนมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
กว่าที่เราจะแหมเราชอบศิลปะนะมันก็ค้านใจตัวเองเหมือนกันน้องปิ่น
ใช่ ใช่ค่ะสูงค่ะเรื่องตรงนี้คือเราต้องปรับตัวแล้วก็ต้องแบ่ง
โอ้ อืม
part ให้ถูกต้อง
อืม
ทั้งด้านอารมณ์ทั้งด้านจิตใจทั้งด้านการทำงานคือเราต้องแบ่ง
เออ อืม
part ถ้าเราอยากจะทำงานศิลปะเราก็ต้องแบ่ง part เป็นของเราเองด้วย
อืมนะคะนั่นคือจุดเปลี่ยนละใช่ไหมอ่ะทีนี้สินค้าของแบรนด์ปิ่นชื่อเราเองนี่แหละอ่ะตอนแรกๆเป็นงานศิลปะตอนนี้มันเริ่มเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นของตกแต่งบ้านมันมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพิน ใช่ค่ะ ตอนนี้คือก็จะเริ่มทำงานลักษณะที่เป็นชิ้นใหญ่ขึ้นก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นเซตเก้าอี้เป็นชุด coffee table อย่างเงี้ยค่ะ
อืมที่เห็นอยู่นี่
เซตเล็กๆเป็นสตูอันนี้เป็นกระจกค่ะ
กระจก
ใช่
ตอนแรกเนี่ยดิฉันนึกว่าพัดลมโรงงาน
ใช่
เออใช่ไหมใช่ไหมอ๋อ
ใช่ คล้ายๆค่ะแต่จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย เศษวัสดุตัวเนี้ยเป็นลักษณะที่แบน
อืม อ
เป็นแผ่นื
ม
ลักษณะที่เป็นแผ่นลักษณะคล้ายๆลักษณะเนี้ยนะคะ
ยังไงฮะ เออ
มันเป็นแผ่นมาแต่ว่าคนละลายอันนี้คือเป็นแผ่นแล้วเราใช้มือดัดให้ขึ้นรูปเป็นตัว V แล้วก็ค่อยๆเอามาใช้มือทำหมดเลยค่ะค่อยๆดัด
โอ้ เดี๋ยวนะคะ คุณปิ่นเดินเข้าไปในโรงงานตัวเองแล้วก็เห็นแผ่นพวกนี้วางอยู่
ใช่ ใช่
ไม่แล้วมันคิดได้ยังไงว่ามันออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้อ่ะ
ก็ต้องอยู่กับมันใช้เวลาอยู่กับมันนะใช้เวลานั่งวิเคราะห์เศษเหล็ก
อ๋อ อืม
ว่าเรา สิ่งที่มีอยู่มันน่าจะเป็นอย่างอื่นได้ไหมคือมองอย่าให้มันเป็นตัวของมันให้เปลี่ยนไปบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะจากเศษเหล็กจริงๆอ่ะถ้าเราเดินข้ามมันก็ไร้ค่าไป
ถ้าเดินข้ามก็คือเศษเหล็ก
ถูกไหม ก็คือเศษเหล็กแต่วันนี้มันกลายเป็นแบบนี้คุณผู้ชมอ๋อ
ใช่ค่ะ
เอามาดัดมาขึ้นรูปดัดมือหมดเหรอคะอย่างนี้
ใช่ค่ะใช้มือหมดเลย
อ๋อนี่คือหนึ่งตัวอย่างกระจก
ใช่ค่ะใช่
พอมันไปตกแต่งบ้านมันก็เก๋ขึ้นมาทีเดียวนะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้นะอ่ะมีอะไรอีก
แล้วก็จะเป็นชุด Coffee Table
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นโคมไฟ
อืม อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อืมอืมนะคะมากมาย
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีสั่งทำด้วยอยากจะทำเป็น wall art หรือทำเป็นอะไรก็สามารถสั่งทำได้เหมือนกัน
อืม อืม ดิฉัน ยังแปลกใจ กับความคิดของคนรุ่นใหม่ที่ว่าเดินเข้าไปเห็นปุ๊บ
<laughs>
แล้วมันต่อยอดมาเป็นตัวนี้ต่อยอดมาเป็นตัวนี้ได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปิ่นเองเนี่ยเรี
อืม
ยน มองความงามไงคะ
อืม
สร้างสรรค์สิ่งที่ไม่สวยให้มันเป็นสิ่งที่สวย เวลาปิ่นมองเศษเหล็ก
อืม
คนจะไม่ได้มองถึงว่ามันสวยหรือไม่สวยแต่เขาแค่คิดว่ามันเป็นเศษ มันก็คือขยะแล้ว
อ่าใช่มันอ่าใช่
แต่ว่าจริง ๆ แล้วความสวยงามของเขาอ่ะมันมีมาก
อืม
คนส่วนใหญ่เราจะรีไซเคิลขยะโดยการที่แยกขยะแล้วขาย
อืม
แต่ปิ่นจะมองถึงความสวยงามของขยะ ว่าขยะก็สวยงามได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่งในหัวเนี่ยคิดอะไร
คิดว่า ถ้าเขาไม่เป็นแบบนี้เขาสามารถเป็นอย่างอื่นได้ไหม
อืม อืม
แล้วเราก็ต้องมีinspire จากภายในอยู่แล้วด้วยคืออย่างเช่นแบบ
อืม
เราสิ่งที่กระทบใจเราอย่างเงี้ยเราสมมติปิ่นชอบธรรมชาติปิ่นจะทำอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วใช้เหล็กเนี่ยเอามาเป็นสื่อ
อืม ได้บ้างอืม
ใช่ค่ะ ที่ผ่านมาก็จะมีงานอยู่หลาย ๆ ประเภท
ค่ะ
ที่ใช้ธรรมชาติจะทำเรื่องผาแต้มจะทำเรื่องใบไม้
อืม
คือพวกนี้จะเป็นการอบรมของทางกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
คือจะมีเรื่องราวของความเป็นไทย
ค่ะ
มาใส่อยู่ในผลิตภัณฑ์
อืมไอ้นี่ที่บอกว่าเป็นเศษนี่มันเศษจากอะไร
เศษจากการปั๊ม
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ของทางโรงงานที่บ้านคือจะเป็นอุปกรณ์
อ๋อ
fitting ในอาคาร พวกฮาร์ดแวร์ roller บานพับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮาร์ดแวร์อืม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  อืมปั๊มปั๊มออกมา
ใช่
ใช่ไหมคะมันก็จะเหลือแบบเนี้ย
ใช่ คือส่วน
วันๆเราก็ไปขลุกนั่งดูอยู่ต่างแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้องค่ะใช่ ก็ดูว่าลายไหนสวย
เออ
ก็เลือกเก็บ ลายไหนที่ไม่สวยเขาก็จะเอาไปรีไซเคิลตามปกติ
เออ แรกๆเขางงไหมน้องปิ่นทำอะไรคะ
งงที่บ้านนี่แบบทำอะไรคือไม่รู้ว่าง่วนทำอะไรอยู่ในกองเหล็ก
เออ เออ เออ
นั่งทำอยู่คนเดียว ลูกผู้หญิงทำอะไร
เออ
สุดท้ายแล้วก็คือก็คุยกับคุณพ่อว่า ขอหนูทำเถอะ
อืมอืมอืม
นะขอทำหน่อย จนแบบเหมือนแบบดื้อค่ะดื้อจนเป็นแบบทุกวันนี้
อืม ก็ยอม เออยอม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เขาเห็นผลงานที่น้องปิ่นทำออกมา
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าความดื้อ
เนาะ เพราะว่าความดื้อนะกลายเป็นความภูมิใจไปแล้วตอนนี้นะคะอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
งานที่บอกว่าก็มีหลากหลายมีทั้งกระจกโคมไฟคือของเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของตกแต่งบ้านนะคะกลุ่มลูกค้าเราคือกลุ่มไหน
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาถ้าเป็นงาน art นะคะ
อืม
จะเป็นฝรั่งค่ะ
อืม
เขามาเห็นแล้วเขาก็ชอบแล้วก็สั่งทำเป็นชุดๆก็มีค่ะเป็นกรอบกระจกใช่เป็นออเดอร์เลยก็มีร่วมแบบทำเป็นกรอบรูป
ค่ะ หมายถึงออเดอร์เลยนะอืม อืม
แล้วก็มีสั่งทำทางบริษัท interior ก็มาสั่งทำด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื มเนาะโอ้โหซึ่งต่างชาติก็จะเยอะคนไทยมีไหม
มีค่ะ ก็มีบ้างส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นเล็ก
เออ
ๆ จะเป็นโคมไฟ
ค่ะ
ชิ้นเล็กๆใช่
อืมอย่างนี้ก็น่ารักเนี่ยเออ
อันนี้ คือจะเป็นงานชุดแรกๆ ตอนที่เพิ่งจบมาทำ
ค่ะ
อันนี้ roller นี่อันนี้คือสินค้าที่บ้านมันเสียก็เลยเอามาใช้
มันเสีย
ใช่ ซึ่งเขาใช้ไม่ได้เขาต้องทิ้งไปเลยเอาอันเนี้ยมาทำ
<laughs> เออ มาดัดแปลงนะเอ่
ใช
อนี่
ใช่
ดูสิคะจากของที่เสียกลายเป็นว่าเพิ่มมูลค่าได้
ค่ะ
มีศิลปะด้วย
ค่ะ
นะคะขายได้ด้วยเรามีผลงานที่จากเศษเหล็กตรงเนี้ยที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นผลงานสร้างความภูมิใจชิ้นโบแดงของเราไหมคะ
ชิ้นโบแดงเหรอคะ
อืม
คือที่ผ่านมาทุกงาน ก็ภูมิใจหมดทุกๆงาน
พอเวลามันออกมาเสร็จแล้วนี่ก็ชอบหมดใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับมันยังไม่เคยทำมาก่อน
อืม
แล้วกว่ามันจะเค้นความคิดออกมาได้อะค่ะ
อืม
ทุกๆอันก็คือสิ่งที่ภูมิใจโดยองค์รวมทั้งหมดอยู่แล้วที่ทำมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมแล้วตอนนี้ที่บ้านเป็นยังไงคะ
เขาก็ happy เขาก็
อืม
ทำห้องออฟฟิศให้ทำอะไรให้เขาก็
ส่งเสริมสนับสนุนอืม
ใช่คือเขาก็ดีใจตรงที่ว่าเออเขาทำให้เขาเห็นผลแล้วก็
ค่ะ อืม
สนับสนุนแล้วก็คิดว่าคือเล็กๆในใจตั้งแต่เรียนจบมาแล้วเนี่ยคิดว่าถ้าเราทำตรงนี้ได้ดีคืออยากจะ ดำเนินไปพร้อมๆกับคุณพ่อ
อืม
ให้มันควบคู่ไปกันได้อย่างน้อยคือ
ค่ะ
เรายังไม่ได้ทิ้งในสิ่งที่คุณพ่อได้สร้างมานี่คือสิ่งที่
สร้างมา
นี่คือ head สำคัญในการ
อืม
ทำธุรกิจตรงนี้คือ
อืม
เราอย่าลืมว่าเราเป็นอะไรมาเราอย่าลืมว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันคืออะไร
อืม แต่เราต้องมีมุมมองหรือมีวิธีคิด
ใช่คือ
ส
ปิ่นเองเป็นคนชอบงานเหล็กเพราะว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาจากเหล็กเกิดมาจากในโรงงานเหล็ก
อืม อืม อืม
มีสิ่งที่เราชอบแต่เราทำไงให้ ทำเดินสายธุรกิจเดียวกันแต่ว่าลักษณะแตกต่างกัน
อืม อืม
คือเหล็กเหมือนกันแต่คุณพ่อเนี่ยสายอุตสาหกรรมจ๋าแต่ของปิ่นเนี่ยจะเป็นสายสร้างสรรค์
เหล็กเหมือนกันอืม อา อืม
ซึ่ง ทำธุรกิจอยู่ในโรงงานเดียวกันได้
ทำด้วยกันได้วันนี้ลงตัว
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะอยากทำอะไรไหมคะในอนาคตทิศทางของการพัฒนาสินค้าที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราอยากทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา
อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมเหรอคะ ตอนนี้ก็คือพัฒนางานอยู่เรื่อยๆ
อืม
พยายามที่จะพัฒนางานเป็นเฟอร์นิเจอร์มากขึ้น หรืออาจจะเป็น prop ตกแต่งมากขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วงานปิ่นเนี่ยมันมีทั้งมีความเป็นสนิม
อืม ค่ะ
โชว์สนิมเนื้อแท้ของเหล็กด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็คือคนที่ไม่ชอบสนิมก็คือจะ
อ๋อ อืม
ปิดบังมันด้วยสี powder coat
อ๋อ
สีอบ
ค่ะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะทำให้กลุ่มลูกค้าแตกต่างกันออกไป
อ๋อนะคะ
สามารถคนที่ชอบเหล็กเหล็กดิบๆ เท่ๆ
อืมอืม
ไปแต่งบ้านเท่ๆมีเราสามารถตอบสนองได้
เออเท่ๆเนาะเออ อืม
อีกอันนึงแบบ modern modern จ๋าก็มีเหมือนกันใช่ค่ะ
ก็มีเหมือนกันนะคะเราก็ balance ทั้งสองอย่างเช่นเดียวกันทีนี้แหมถ้าเขาอยากดูผลงานน้องปิ่นจะไปดูที่ไหนได้บ้างคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้จะมีอยู่ที่ TCDC ค่ะกำลังจะเอาของชุดใหม่ไปเปลี่ยนที่ TCDC Emporium นะคะชั้น
อืม ค่ะ
6 แล้วก็มีที่บ้านศิลปิน
อืม
บ้านศิลปินที่หัวหินค่ะอันนั้นจะเป็นงานที่จะเป็น
หัวหินอืม
art มากจะไปอยู่ที่นู่นเพราะว่าจะกลุ่มคนที่จะไปดูที่บ้านศิลปินก็คือรักงานศิลปะมาก
ค่ะ เออ อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอยากดูงานศิลปะก็ดูที่นู่นได้แต่ถ้าอยากดูด้วยซื้อด้วยได้
ใช่ค่ะ ซื้อด้วย TCDC มีค่ะ
ที่ CDC ได้เลยอืม
แล้วก็มีที่ฮัลโหลนิมมานที่เชียงใหม่แล้วก็ที่
ค่ะ
มิวเซียมสยาม
มิวเซียมสยามก็ขายด้วย
ใช่แล้วก็ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ
ค่ะฝากไว้เลยค่ะ
086ค่ะ313 6166ค่ะ
นะคะเห็นไหมเรารู้สึกได้อะถึงเสน่ห์แล้วก็พอมันมาเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือสินค้าตกแต่งบ้านมันก็ไม่ต้องการดูแลรักษา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมากเท่าไหร่อะนะคะแต่มันก็ยังคงทนนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ได้เป็นโอ้โฮ
เหล็กอะค่ะเหล็กอยู่ได้นานอยู่แล้วใช่ค่ะ
เออ นานอยู่แล้วเนาะ มีสนิมนิดๆยังเท่เลยเออใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ยังไงมันก็เป็นของคู่กันน่ะค่ะสนิมกับเหล็กอะ
อืม อืมนะคะเอาล่ะแหมในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่
ใช่ ค่ะ
นะคะจับศิลปะแล้วก็วันนี้เนี่ย เราผลิตสินค้าออกมานะคะให้ขายได้จำหน่ายได้ด้วยนะอยากจะให้น้องปิ่นแนะนำกับเด็กรุ่นใหม่หน่อยค่ะว่าถ้าสนใจงานออกแบบหรือมีแรงบันดาลใจต่างๆในการพัฒนาและสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้ยังไงฝากแนะนำน้องๆหน่อยค่ะ
ก็ จุดแรกเริ่มมันเหมือนทีมันเหมือนเป็นแรงผลักดันในใจตัวเองบางที
อืม
เราอาจจะมองเห็นสิ่งที่มองข้ามไปบางทีสิ่งที่เราชอบเล็กๆเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็ได้เราอาจจะ
อืม
ค้นหาตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยพัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่เดิม
อืม อืม
ให้มันมีแนวทางแล้วก็มอง สิ่งที่ปิ่นเป็นได้ทุกวันนี้คือมองรุ่นพี่
อ
ที่เก่งที่เราอยากจะเป็นแบบเขาเราจะทำยังไงเป็น
ื ม ค่ะ
idol
อืม
แล้วเราก็ดูว่าสายการเดินทางของเขาเนี่ยเป็นยังไง
อืม
แล้วเราก็ทำก็เมื่อก่อนก็เคยคิดไว้เหมือนกันว่าเอ๊ะอายุ25 26 เนี่ยเราจะเป็นยังไงเนาะ
อืม อืม
สุดท้ายเราก็เป็นได้อย่างที่เราเคยคิดไว้เมื่อตอนเด็กๆพยายามหาช่องทาง
ค่ะวันนี้ภูมิใจไหมหาช่องทาง
ใช่ค่ะก็ภูมิใจนะคะภูมิใจแล้วก็พยายามพัฒนาต่อ
อืม อืม ค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆก็อยากฝากน้องๆหรือว่า
นะ
หลายๆท่านหลายๆคนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือว่า มีความฝันแต่ว่ายังไม่กล้าทำก็ทำเลยค่ะดีกว่าเพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะก้าวไปมากกว่าเราเยอะแล้ว
อืม อืม อืม
ยังไงก็ ต้องทำนะคะใช่ค่ะใช่
ลงมือเดี๋ยวนี้เลย นะ เอาละค่ะวันนี้นะต้องขอบคุณหญิงเหล็กคนนี้นะคะให้พัฒนาสินค้าดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะคุยกันวันเสาร์ร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณน้องปิ่นมากที่มาพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะผู้ชมคะช่วงหน้านะคะคุณเอพี่มุกจะมาแนะนำหนังสือเล่มไหนเรื่องราวของหนังสือจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ